สวัสดีชาวโลก สวัสดีมนุษย์โลก สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน และก็พี่น้องชาวต่างประเทศที่ดูอยู่ด้วยนะครับ เนื่องจากว่า มันว่างมากครับ ก็เลยเป็นหวัดซะหน่อย <laughs> จริงก็ไม่ได้เป็นนะครับ ไม่ได้อยากเป็นหรอกครับ แต่มานึกดูแล้วก็ รวมๆ10 ปีที่ผมไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลย มีก็อาจจะอุบัติเหตุ มอเตอร์ไซค์กลิ้งแถไถบ้าง แต่ป่วยจากสุขภาพนี่ไม่ค่อยเป็นนะครับ <coughs> เมื่อเขามาหาแวะทักทายก็สวัสดีครับ คุณเชื้อไวรัส คุณ เข้ามาทักทายผม มาไวก็ไปให้ไวนะครับ ผมให้เวลาคุณแค่3 วัน วันนี้วันที่2แล้วนะครับ จงหายซะ อ่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สุขภาพร่างกายดูแลกันดีๆหน่อยนะครับบางทีอย่าพลั้งเผลอเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว นะครับ มันก็เกิดจากเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนี่แหละ ไม่สะใจผมแป้งเย็นนะไม่สะใจผมเปิดพัดลมจอย2 ตัว แล้วมันเผลอหลับครับ มันตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยครับ เพราะฉะนั้น <coughs> เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ เหมือนผมเวลาผมสวดมนต์ไหว้พระไปขอพรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้หรือ ผมปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ย สิ่งที่ผมจะขอพรอันดับแรกครับผมจะขอสุขภาพร่างกายแข็งแรง <coughs> คุณมี3อย่างที่อย่างที่ผมขอคุณสามารถรวยได้มีความสุขได้ประสบความสำเร็จได้คือ1มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง2ผมขอให้มีสติปัญญาที่ ฉลาดเฉลียวเฉียบแหลม เท่าทันเรียนรู้อะไรได้ไว ข้อที่3ผมขอ ให้มีแสงแห่งบารมีที่ตั้งธรรมมานะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดวงนะครับช่วยมีแสงบารมีนำทางที่ผมจะเดินทางไปบนโลกใช้ชีวิตบนโลกนี้อย่างมีความสุขให้ผมพบเส้นทางสว่าง เนี่ยครับ ถ้าขอพรคุณขอ3อย่างเนี่ยคุณรวยได้ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ สุขภาพร่างกายคุณแข็งแรงคุณแข็งแรงคุณทำอะไรก็ได้สติปัญญาคุณดีคุณฉลาดคุณจะหากินยังไงก็ได้คุณมีแสงแห่งบารมีคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางยังไงคุณก็สำเร็จ แค่นั้นเองครับ คุณสามารถรวยและสำเร็จมีความสุขและความสำเร็จได้มี3ข้อเนี่ย แต่สิ่งที่สำคัญเหนือกว่านั้นคือความศรัทธาหรือความเชื่อ คุณเชื่อว่าคุณเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นจริงนะครับวันนี้มาเปิดไพ่คนที่เปิดวันพุธนะครับ ประจำวันพุธที่ 28 นะครับ สิงหาคม 2567 ต่อไปครับ โอ้ลำเอียง เอียงไปฝั่งเดียวเลย โต๊ะเอียง เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใบแรก ใบแรกก็อึดถึกทึนเลยอ่ะ <laughs> ควีนถือดาบ พร้อมแทง อย่ามายั่วนะเว้ย ควีนดาบแล้วตามด้วยควีน สับสนเนี่ยอารมณ์นี้ก็ พลังเยอะอารมณ์นี้ก็เหมือนว่าปงแล้วอะ <laughs> ทำใจอะก้มหน้ายอมรับสภาพ แต่อย่างน้อยการเงินน่ะดีแล้วแน่นอนครับคุณวันพุธ เด็กถือไม้เท้า แจ็คเหรียญก็การเงินเยอะ หนึ่งไม้เท้าการเงินก็ดีเอ้ยการงานดี สี่ดาบ เก็บตัวกันไปหรือเปล่า มี The Magician มาแล้วก็สบายใจครับ อุ่นใจได้ ว่าท่านไม่อับจนหนทางตามด้วยเจ็ดถือดาบ ไพ่ใหญ่ใบเดียวคือ Magician นะครับ Magician ก็คือ นะครับไพ่หมอดู นะครับนักมายากลนักพูด วิทยากร นักสื่อสารทุกรูปแบบนะครับ มันเมื่อปรากฏขึ้นยังหมายถึงว่า เทพประจำตัวของท่าน เทวดารักษาตัวของท่านได้ปรากฏ ขึ้นมาแล้วว่า คุ้มครองและพร้อมจะสร้างบารมีร่วมกับท่าน ท่านจะร่วมสร้างกับท่านหรือเปล่า ท่านจะร่วมสร้างกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านไหมแค่นั้นนะครับ นะครับดูโดยภาพรวมมันขึ้นมาดาบอันแรกก็สถานการณ์มันยากหรือมันง่ายมันก็อยู่ที่ตัวเนี้ย ขึ้นมาดาบแต่เป็นควีนดาบนั่นหมายถึงท่านใจสู้ท่านใจสู้พร้อมที่จะสู้ได้ทุกรูปแบบนะครับ เรื่องถ้วยเรื่องการเงินเรื่องการงาน เรื่อง ความรัก <coughs> อยู่รอบตัวหมดเลย นะครับมันเหมือนต้องใช้ความอดทนสูงแล้วบางทีก็ต้องทำ ก้มหน้าก้มตายอมรับสภาพนะครับเราไม่สามารถชนะทุกอย่างได้ครับ เราไม่สามารถบงการความคิดของใครได้ ในทุกเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องทำใจให้ยอมรับว่า เราควบคุมไม่ได้ทั้งหมดเมื่อถึงวาระเวลาใดเวลาหนึ่งที่ เจอเรื่องไม่ดีท่านก็ได้เข้าใจว่า ชีวิตมันก็แค่อย่างนี้แหละ มันก็มีขึ้นมีลงมันก็มีดีมีแย่ มันอยู่แค่นี้นะครับมาดูเรื่องการงานนะครับมีหนึ่งไม้เท้าเด็กถือไม้เท้ามีควีนไม้เท้าการงานอยู่ในเกณฑ์ดียิ่งท่านขยันยิ่งท่านบู๊ท่านลุยเท่าไหร่ ท่านก็ยิ่งได้เยอะนะครับ <coughs> หนึ่งไม้เท้าหมายถึงงานจาก พรสวรรค์ที่มีติดตัวงานจากความสามารถที่มีเพราะหนึ่งไม้เท้าบางที มันก็คือคนที่เขาเรียนกันเก่งนะครับ ถึงเรียนไม่เก่งก็จะมีพรสวรรค์เยอะความสามารถคือมีฝีไม้ลายมือมีของดีอยู่ในตัวเยอะนะครับเด็กไม้เท้านั่นคือคนที่ไม่หยุดเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมควีนไม้เท้านั่นคือไม่หยุดทำนะครับไม่หยุดทำพร้อมที่จะทำอยู่ตลอดเวลา ขอให้มันได้ผลประโยชน์ขอให้แม่งคุ้มกูทำหมดแหละ เพราะนั้นการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถ้าเพียงแต่ว่าท่านต้องการให้มันดีขึ้นกว่าเดิมท่านก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับงานที่ขายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการพูด งานที่เกี่ยวกับ สิ่งของแปลกใหม่ ที่มันอยู่มาในหัวท่านแล้วมันผุดบุ๋งขึ้นมา ทำให้นี่ขายเลยว่าทำให้นั่นดีด้วยนั่นแหละ ถ้าแมดิเชียนขึ้นมาสิ่งอะไรที่ท่านคิดอ่ะเป็นความคิดสร้างสรรค์ทำได้หมดท่านทันมาเลยบางทีบางอย่างไม่ได้คิดมาเพื่อเราทำเองบางทีคิดมาเพื่อส่งต่อคนอื่นทำก็ได้เหมือนหมอดูเนี่ยครับหมอดูพูดได้สารพัดเรื่องหมอดูทำไม่ได้ทุกเรื่องหรอกครับ แต่หมอดูเขารู้ด้วยการศึกษารู้ด้วยการเรียนรู้ รู้ด้วยประสบการณ์รู้ด้วย การจดจำนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นอาชีพนะครับไม่ได้เอาหมอดูไม่เอาตัวไม่รอดเลยเที่ยวไปบอกใครเขา คำนี้ได้ยินเราก็รู้สึกเฉยๆรู้คนที่พูดอ่ะ ไม่ได้โง่นะคนที่พูดอ่ะไม่พัฒนาตัวเองเลยหาคำพูดใหม่ๆให้มันเจ็บแสบกว่านี้หน่อยดิ จะด่าหมอดูให้มันรู้สึกแม่ง ให้หมอดูแม่งแบบสลดให้มันตายคาปากไปเลยอ่ะช่วยใช้คำใหม่หน่อย ไม่ต้องใช้อ่ะกูไม่เป็นหมอดูกูก็ดูได้กระจอกเขาใช้กันมานานแล้วไปหามาใหม่ <laughs> มึงอะไรเป็นหมอดูตัวมึงยังไงไม่รอดเลยโอ้นี่ก็กระจอกนี่ก็โอ้โห พันสมองใช้มันสมอง ซีกไหนก็ได้อะคิดหน่อย มันยังไม่เจ็บแสบครับแค่นี้เจอมันเยอะ นั่นแหละครับ เรียนรู้ยิ่งเรียนรู้ยิ่งได้เยอะคนสำเร็จคนมีความสุขอ่ะ เขาหยุดเรียนรู้เมื่อเขาตาย แต่คนธรรมดาคนที่ไม่สำเร็จคนที่ไม่หาความสุข คือหยุดเรียนเมื่อหยุดจบหลักสูตรการศึกษา คุณอยากมีความสุข คุณอยากมีความสำเร็จเหมือนคนส่วนน้อยเขาเป็นหรือเปล่านั่นก็คือคุณต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ความเพ้อฝันคนเราก็ต้องฝันไปเรื่อยมันดีกว่าการใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไปถูกไหมครับเดินต่อไปถ้ายังไม่เมื่อยเหนื่อยก็พักรอเช้าวันใหม่อ่ะนี่เป็นเพลงหนึ่งเพลง ของคาราบาว เพลงเขาดีมันเนื้อดีเนื้อหาดีแล้วก็จริงด้วย คนต้องมีความฝันอยู่เรื่อยดีกว่าใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย เดินต่อไปถ้ายังไม่เมื่อยเหนื่อยก็พักรอเช้าวันใหม่เนี่ยครับง่ายๆเลยชีวิต การงานอย่างที่บอกนะครับท่านกระตือรือร้นท่านขยันเอางานเอาการการงานท่านกำลังมาดีนะต่อมาเรื่องของการเงินมี10เหรียญกับแจ็คเหรียญ นะครับ แนวโน้มไปด้านอสังหาริมทรัพย์ ขายทองขายบ้านขายรถขายอะไรพวกนี้จะดีนะครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับบริษัทเงินทุนธนาคารไฟแนนซ์นะครับและยังหมายถึงปัญหาท่านความเครียดความกลุ้มใจอาจจะเกิดจากหนี้สินก็ได้ไม่ต้องกลุ้มหรอกครับ ใครมีหนี้แล้วไม่กลุ้มมันเป็นคนประหลาดเพราะฉะนั้นท่านมีหนี้แล้วท่านกลุ้มท่านเป็นเรื่องปกติแต่ท่านอย่ากลุ้มเยอะอย่ากลุ้มนานอย่าเครียดเยอะ อย่าไปสนใจมันมานานเพราะมันมีจะทำให้ชีวิตเราจะแย่ลงนะครับความเครียดจะทำให้ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้น ใครไม่มีหนี้หรือคนมีหนี้แล้วมันไม่เครียดมันประหลาดเพราะฉะนั้นท่านคือปกติสามารถเครียดได้ผมก็เครียดแต่ผมไม่ได้เครียดตลอด ผมจะเครียดเมื่อตอนที่มันทวง แล้วมันไม่ยอมเข้าใจว่าผมไม่ได้โกงแต่กูไม่มีจ่ายแค่นั้นแหละ เต็มที่ก็10 นาทีแล้วผมก็เลิกเครียดนะครับ สี่ดาบนี่หมายถึงการเก็บตัวมากจนเกินไปบางครั้งมองในมุมตัวเองเกินไปมองไม่กว้างไม่ครอบคลุม มันก็ไม่ได้อะไรสิ่งมาแปลกๆเข้ามานะครับแมดิเชียนบอกอยู่แล้วว่าสิ่งแปลกใหม่อะลางสังหรณ์สัมผัสเซนส์ของท่านน่ะ เชื่อเลยเชื่อไปเลยเซนส์สัมพันธ์ท่านบอกไงท่านก็ทำไปแบบนั้นได้ทุกเรื่องครับไม่ว่าจะเรื่องการเงินการงานหรือความรักนะครับแต่มาดูปลีกย่อย ความ การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินหรือการทำหรือว่าทำธุรกิจอยู่ในเกณฑ์ดีใช้ความอดทนหน่อยใช้ความคิดจินตนาการสร้างสรรค์สร้างความแปลกใหม่ขายที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาขายกันนะ ของชิ้นเนี้ย คือท่านไม่ต้องซื้อก็ได้ท่านไม่ต้องจำเป็นต้องมีก็ได้ แต่ท่านก็แค่เป็นคนที่พลาดสิ่งดีๆไป ทำไมวะไม่ซื้อของมึงแล้วกูพลาดตรงนั้น พลาดเพราะว่าสิ่งนี้มันมีเรื่องราวว่ามันจะเป็นชิ้นนี้ขึ้นมามันสามารถทำนั่นได้มันทำนี่ได้ใส่เข้าไปโม้เข้าไปพูดเข้าไปใส่เรื่องราวเข้าไป ถ้าท่านไม่ซื้อ ถือว่าท่านพลาด ท่านฟังไม่จบท่านก็พลาดเช่นกัน เห็นไหม ทำให้มันหลอน <laughs> มันจะได้ซื้อเราแค่นั้นนะครับขึ้นอยู่เนี่ยครับบอกแล้วว่ามีแมจิเชียนใบเดียวขึ้นมาจินตนาการแล้ว เทพแห่งการสื่อสารนั้นเป็นเทพประจำวันพุธด้วย นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธ มีเคล็ดลับดีๆบอกว่า วันพุธ ควรใส่บาตร นะครับควรใส่บาตรด้วยอาหารที่มีรสหวาน หรือของที่มันเป็นสีเขียว อาหาร สีเขียวขนมชั้นเหนียวหนืดอย่างเงี้ย ไข่พะโล้พะนงพะแนงของหวานหวาน ของเหนียวเหนียวมาช่วยกัน ช่วยเสริมเรื่องคำพูดคำเจรจา ไม่จำเป็นจะต้องค้าขายหรอกทำงานอะไรมันก็ต้องพูดทั้งนั้นแหละ ทำงานอะไรไม่พูดมีบ้างไหมเนี่ย ฆ่าสัตว์อ่ะมึงตายยังไงมันก็ต้องพูด จะพูดในใจนอกใจแค่นั้นน่ะ ขับวินก็ต้องพูดไปไหนครับขอบคุณครับสองคำดังนั้นพูด อะไรอีกอ่ะ ส่วนมากก็ต้องพูดดังนั้นแหละ เพราะนั้น เคสของการ แก้เคสของคำพูดวาจาให้มันดูมีสง่าราศีมีดีมีเสน่ห์ขึ้นมาก็ทำบุญในวันพุธหรือท่านหาแหวนหยกสีเขียว มาสวมนิ้วชี้ข้างที่ท่านถนัด นิ้วชี้คือนิ้วของการเจรจานะครับจะทำให้การเจรจาท่าน ดีขึ้นถ้าท่านเชื่อและท่านศรัทธา เชื่อได้ไงหมอยังไม่ใส่เลย ผมหาซื้อไม่ได้ มันใส่หาซื้ออยู่แต่มันหาซื้อไม่ได้แค่นั้นเอง แค่นั้นเองครับ หยกแท้ๆนะครับ มีแต่หยกพม่าเขียวอืออ่ะ แต่สักวันผมหาเจอผมจะใส่ให้ท่านดู และการเจรจาผมจะเป็นยังไงท่านจะได้เห็น <laughs> อ่ะต่อมาเรื่องความรักนะครับ มีควีนถ้วย กับเจ็ดดาบเนี่ยความรักแอบแอบซ่อนๆ หรือรักไม่เต็มร้อย หรือแอบไปมีนู่นมีนี่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน นะครับแต่จะบอกมันไม่ได้เพราะว่าไพ่แมจิเชียนนะอาจจะลดสถานะจากแฟนเป็นเพื่อน หรือยังเป็นแฟนกันอยู่เป็นคู่รักกันอยู่แต่รักกันแบบเพื่อนไปก่อนเจ็ดดาบเนี่ยมันไม่ได้บอกว่า ให้เป็นคนขี้โกงเสมอไปนะแต่บางครั้งบางทีถ้าท่านไม่เจ้าเล่ห์ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรตะบ้าง ท่านก็ถูกเอาเปรียบอยู่ร่ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเจ็ดดาบอ่ะเนี่ยดูเด็กเจ็ดเลขเจ็ดมันไม่ใช่นำโชคของไพ่ยิปซีครับ เจ็ดดาบเนี่ยเห็นอยู่แล้วเนี่ยมันขโมยเขามา5 เหรียญห้าเล่มแล้ว มันยังคิดอยู่ว่าจะกลับไปขโมยดีอีกไหมเนี่ย <laughs> หรือมันใจดีกูทิ้งให้มึง2 เล่ม เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น <clears throat> บางทีก็ยอมต้องโกงมั่งอยากชนะก็ต้องโกงบ้างทำอะไรเหมือนเดิมแบบเดิมซ้ำๆซากๆมันไม่มีอะไร มีความคิดใหม่ ไอเดียอะไร ผุดขึ้นมาปึ้ง ทำเองไม่ได้ก็นำเสนอคนนู้นนำเสนอคนนี้ สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ท่านได้นะครับ ความรัก อยู่ระหว่างกลางๆนะครับ ไม่ดีไม่แย่ เรื่องสุขภาพเรื่องสุขภาพนะครับ ก็ เข้าข่ายโรคซึมเศร้า ปวดหลังปวดกระดูกโดยไม่มีสาเหตุผีเกาะนะครับทำบุญส่งให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าโรคเจ้าภัยเขาบ้างนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่ากังวลสำหรับเรื่องสุขภาพ อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งคือแมจิเชียนเนี่ย เหมือนเป็นหมอดูอาจารย์ขุนทองเคยบอกแล้วมันก็เป็นจริงนะผมสังเกต คนที่เป็นหมอดูส่วนมาก ที่เป็นแมจิเชียนหมอดูมักจะเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศแพ้นู่นแพ้เนี่ยนะใช่ครับ นะครับก็แค่นี้ครับสุขภาพร่างกายของท่าน นะครับก็ประมาณนี้นะครับดูเป็นกว้างๆนะครับเสียงอาจจะไม่ดีไม่ชัดเจนขออภัยนะครับ มันทำอะไรผมไม่ได้ครับเพราะผมชอบพูดยังไงผมมันต้องพูด เมื่อวานพูดแทบไม่มีเสียงครับวันนี้มีออกมาหน่อยผมก็ใส่เลยครับ นะครับผมไม่ได้ทำคลิปตั้งแต่วันจันทร์ผมก็ทำรวดเลยครับ นะครับขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังทุกท่านชมใหม่สวัสดีครับขอบคุณครับเมื่อชมเสร็จแล้วก็กดติดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วท่านที่รับชมอยู่เป็นประจำและไม่ประจำด้วยนะครับชมจบหรือไม่จบถ้าได้ยินก็เห็นอยู่ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเป็นกำลังใจอย่างดียิ่งให้กับหมอดูตัวดำๆคนนี้ด้วยนะครับ นะครับมีผลต่อการ เติบโตของช่องนะครับ ก็เหมือนการงานนะหน้าที่การงานต้องดีมันก็ต้องเติบโตนะครับท่านสามารถกำหนดได้ช่องนี้ก็เหมือนช่องท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยณโอกาสนี้ก็ขออัญเชิญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพาอารักษ์ที่รักษาคุ้มครองดวงท่านนะครับ ช่วยคุ้มครองให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยไปไหนมาไหนขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ประสบความสมหวังในทุกเรื่องทุกอย่างทุกประการ ให้ความรักลงเอยด้วยดี มีกินมีใช้ตลอดไม่เดือดร้อน มีแต่ความสุขความเจริญพบกันใหม่คลิปหน้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ